สบายดีสบายดี ตอนนี้อยู่ที่สะหวันนะเขตบุญส่งเฮือ มาเบิ่งงานแข่งเรือสะหวันนะเขตเด้อ ตอนนี้เพิ่นกำลังสวงอยู่นะ ฮอดไสแล้วฮอดไสแล้ว อยู่ไส อ้าวเพิ่นสวงคือยินแต่เสียงเพิ่นฟ้า เออพวกคนกำลังสิปล่อยมา ว้าคนหลายขนาดพี่น้อง
นั่งเราเงินอยู่แต่พักเลยว่าที่ไหนพักเลย
กำลังสิปล่อยมา
เขาเรื่องว่าเกิดว่าจะเกิดมาสูงเนี่ย แต่เราเขาเกิดที่ก็ว่าเขาเกิดที่ไหนก็เกิดเดือนของเขาก็ถามมันเดือนดอกเพราะว่าเขาถูกเรียกว่าคอยเกิดเดือนสาม คอยเกิดเดือนคู่หนาว จะได้ที่เดิม เสียลง
นี่นี่นี่เพิ่นกำลังสิขึ้นมา
เกิดเดือนที่สองสูงขึ้นนิดนึงแต่ที่เขาดีอย่างที่นะ ตายเป็นเกิดไม่
นี่จะเป็นสิบสองสีฟ้าสีพาย สิบสองสีพายจ้า
เขาต้องเก้าเก้าเก้า อ่าไหนบอกที่ไฮเบ้าไหนบ่น่ะ เอาละพี่น้อง ในเที่ยวที่เก้า ระหว่างนอกน้ำจ้าสาวสวยเจ้าห้านมาหาเจ้าโอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ปูนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาละจับกระบอกโต้ตะเน็สองเหลี่ยมสองลำโต้เป็นน้องให้พี่น้องเขาได้เข้าใจกันเวลาเขาต้องโยาว จากโน้นน้ำตาบ้านกระไดพบครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เก้าแสน เออเอาถ้าว่าใครมาป่วยแล้วว่าใครบอด โอ้ยเอาละพี่น้องน้ำตา
มาแล้ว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 
หนีออกมาหนีออกมาหนีออกมามาที่ไหนมาที่ไหนพี่น้องพี่น้องทางสาวสวยสาวสวยกินเหล้าอ่านขาอ่านมาบับอ่านมาบับเอาห้างป้าบอลไขบับมาตีกันมาแทงกันมาแทงกันมาทำได้ทีนี้ออกมาทางทางทำได้ทีนี้หนีได้บ่หนีบ่ได้หนีบ่ได้สาวสวยสาวสวยสาวสวยแทงกันมาแทงกันมาอยู่ทางว่าทำได้ทีนี้ออกมาเดียวมาได้
อ่าแซงแล้วแซงแล้ว แซงแล้วแซงแล้วแซงแล้ว
แทงกันมาแทงกันมา
โอ้ แซงแล้วเครื่องลำเครื่องลำ อ่าสีแซงแล้วสีแซงแล้ว
เห็นมันบอกจากไปเกือบแปดร้อยเมตรแล้ว เอาละพี่น้องสาวสวยทำได้หนีออกมาแล้วหนีออกมาได้เลยครับหนีได้เลยครับไปน้องน้ำตาเนี่ยต่อเข้ามาแทงเข้ามาเรื่องน้ำตาจี้เข้ามาแทงเข้ามาแทงเข้ามาสาวสวยเลยที่ไหนสาวสวยที่เจ้าทางป้าหมอนขายมามาที่ไหนที่ขายแต่มา
ไปว่าสิชนะ อ๋อสวัสดีรักซ้ายแล้ว
สาวสวยกิ่งดาวห้านป้าหมอนขายหม่ำจี้เข้ามาจี้เข้ามาทันหรือเปล่าจี้เข้ามาทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าจี้เข้ามาจี้เข้ามาเข้าเส้นชัย ขอเชิญมือกันบ้างอีกครั้ง ว่าว่ารีวิวขึ้นรีวิวขึ้นรีวิวไปได้นะนี่เม็ดขอโทษได้นะไม่นะ
ปล่อยมาอีกแล้วปล่อยมาอีกแล้ว โอ้ ปลาก็ <coughs> โอ้ยสิทั้งไงอ่ะ ว้าว ปล่อยมาอีกแล้วปล่อยมาอีกแล้ว ปูนปูนปูนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว คืออยากซ่าตอนนี้เนาะ ป้าเดี๋ยวยังบ่ทันเลย เดี๋ยว ว้าห่างกันมาหลายเลย ว้าโธ่ไกลกัน ห่างกันเป็นเท่าไร กินงามแล้วนี่กินงามกินงามกินงาม คือบ่อยากสู่ปานใดคืออยากซาซา สู้ๆได้กว่าจึกจึกเจอได้กว่าอันนี้นะ ป้าจะมายอมแพ้แต่ บ่ได้สู้เลยอันนี้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ว้ากำลังสูสีเลย โอ้ยเริ่มเมื่อยแล้ว อยู่ว่างเริ่มเมื่อยแล้วอยู่ว่างเริ่มเมื่อยแล้ว แต่ว่าอยู่ว่างคืออยากไวตลอด รู้สึกว่าปีนี้อยู่ว่างมักอันเข้าเส้นชัยก่อนตลอดปีนี้ เออไล่แล้วไล่แล้ว มาแล้วมาแล้ว ไล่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  โอ้ย มาแล้ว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  ดูเดือดมาก ป้าตอนนี้ไกลห่างเลย ป้ายาวประทางวาวเลย โอ้ไกลเป็นเท่าไรวาแล้ว ป้าโต วิทแล้ววิทแล้ววิทแล้วตอนนี้ ตอนนี้ได้กินแล้วป้าโตไกลอะไร กลายเป็นว่าโหเป็นเออเป็นสองลำเลย ไปวังวังละเจ้า ฮอดเส้นไซเรียบร้อย ฮอดแล้ว ฮอดเรียบร้อย นี่นะ โอ้สูสีสูสีเลย สูสีสูสี
ทางไหนกินนะ เอาบ่ทางไหนกิน เอาบ่ ทางกินนะ
อยู่วังอยู่วัง
ทางไหนกินทางไหน กินเลยนะ คนบ่เต็มได้กินอะไร คนน้อยเดียว โอ้ยแค่นี้ กิน
ว้าขาด ขาดเป็นลำแล้ว ทางนั้นก็เมื่อยละ โอ้ ฮอดเรียบร้อย ไปฮอดก่อนวะ
เอาลำเดียวสองลำเข้าห้องเลย
ตีกันมาเรื่อยๆตีมันอย่าให้มีให้อย่าให้มีทาง เอาละพี่น้องแก้วผ้ามีไฟแก้วไฟเลยครับตกตีไฟไว้ทำมาจะไฟลงแก้วนี่แก้วไฟลินแก้วไฟลินอยู่ด้านหลังหนีออกมาหนี ระวังบริเวณเรื่องการอย่างเดียวแก้วไฟลินไปแล้วแก้วไฟลินไปแล้วมาจะเป็นแก้วผ้ามีไฟแก้วผ้ามีไฟกับไฟลงแก้วผ้าไฟลินแก้วไฟลินตีตีตีเข้า ยับ ขยับ เหยียบแก้ว แก้วไฟลินแก้วแก้วได้มาแก้วไฟลินแก้วฟ้าพิชัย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 จ้า ขอให้ไฟไฟเข้าสู่
เรียบร้อย